สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ <laughs> อ่าเรามาสู่อาณาจักรของดั้ม Green ครับ ขุดสระครับ แล้วก็ถมที่ของตัวเอง เพราะว่างานเราหมดครับ เราก็ต้องทำของเรามั่ง ทำให้แต่คนอื่นเยอะแล้วครับ แล้วก็ทำให้กับตัวเองบ้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระ อ่าลึกประมาณเจ็ดเมตรครับ ส่วนฝั่งข้างบนก็เหลือประมาณ สองสามไร่นี่แหละ เราก็จะเอาสระลูกนี้แหละ ตรงนี้น่าจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวติดตามครับว่าเราจะ ทำอะไร <laughs> อันนี้สระก็ ไม่กว้างเท่าไหร่นะ ก็เนื้อที่ โดยรวมๆก็เกือบหนึ่งไร่ครับ เอาลึกที่เจ็ดเมตร เราเอาดินไปขายข้างนอกด้วย แล้วก็ ทำทางของเราด้วยครับ ทำทางเสร็จก็จะทำที่ปลูกบ้านตรงเนี้ย สักหนึ่งหลัง ไม่เอาใหญ่ครับ เอาเล็กๆ เราก็จะเอาไฟฟ้าเข้ามา ตรงนี้จะเป็น ที่พักผ่อนหย่อนใจครับ ช่วง ทีมงานว่างๆก็ เนี่ยเมื่อวานแฮครับ <laughs> อ่าลึกขนาดนี้ใครมีปัญญาเอาก็เอานะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นฟิชชิ่งครับ หา ปลูกเป็นกระท่อมเป็นรีสอร์ทก็ได้ วันนี้วิ่งสามคันเหมือนเดิมครับ ไม่เพิ่มเติมอะไรเยอะแยะ เอาแค่นี้ก่อนปากบ่อครับ ส่วนรถเราก็ อ่า เต็มที่แล้วครับ เราจัดการเรียบร้อยแล้ว ตรงไหนที่มันติดขัด เปลี่ยนตรงซีลหัวใจ ตัวเดินก็ฟืดฟาดบิดเหมือนรถเกี่ยว <laughs> อ่าซีล ไม่รั่วนะ เล็กน้อย ช่างว่ามากับรถไม่ต้องเปลี่ยนมัน เพราะว่าให้มันรั่วเยอะๆก่อน อันนี้ถือว่าไม่รั่วหรอก ไม่ซึมหรอกเนี่ย ตอนแรกเราว่าจะเปลี่ยนออกก็เออขอแนะนำมาแบบนั้นก็เอาไว้ก่อนครับ วันนี้กินหมูครับ หมูสามสี่วันแล้ว สามคันเนี่ย ตกคันละสี่สิบกว่าเที่ยวต่อวันครับ เมื่อวาน ได้สี่สิบห้าเที่ยวต่อคัน เมื่อวานก่อนก็ได้สี่สิบห้าเที่ยวต่อวัน โอ้โห จัดไปครับ รถน้อยๆก็ได้เที่ยวเยอะอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราก็หา เสริมทับอีกสักสองคันนี่ครับ หาละแวกบ้านนี่แหละ หาโซนอำเภอบ้านกรวดนั่นแหละใกล้ๆ ถ้าหาไกลๆมาเราไม่มีงานป้อนให้เขาก็คือเขาต้องกลับบ้าน ก็คืออยู่ในโซนอำเภอบ้านกรวดเขาก็ไม่มีงานเขาก็เออ ใกล้ๆบ้านงั้นก็เรียกใช้บริการง่ายหน่อยครับ ดินข้างล่างสวยเลย แต่ตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นก้อนๆนิดนึงแต่เราชอบอะก้อนๆแบบเนี้ย เทเต็มเร็ว ใส่เยอะๆไปเลยลูกพี่ เดี๋ยวทางทีมงานเราจะเลี้ยงโค้กสักหนึ่งขวด ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ โอ้จานก๊อปอะ จัดหนักจัดเต็ม roller แตกไปสองตัวครับซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวจัดให้ มันแตกประมาณสี่ตัว แต่งบประมาณเรามีสองตัวครับ เปลี่ยนอันตัวที่แบบ ห้อยก่อนไอ้ห้อยไอ้โหนก่อน <laughs> แต่เราจะจัดเปลี่ยนให้หมดแหละ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเราเก็บไว้นานอ่ะ มันก็ลามไปตัวอื่นด้วย เดี๋ยวได้ใหม่หมดเลย roller แต่โซ่ยังครับโซ่ไว้ก่อน รอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันครับเดี๋ยวจัดคันใหม่เลยไม่ต้องเปลี่ยนโซ่ <laughs> ไม่นานเกินรอครับหวยจะออกแล้ว <laughs> อีกไม่กี่วันนี่แหละ อากาศร้อนมากครับตรงนี้สี่สิบองศามั้งเนี่ยหรือสามสิบแปด สามสิบเก้านี่แหละ ร้อนมากครับไม่มีพายุเลยไม่มีฝน อีก ไม่นานอ่าหกล้อดำก็ได้จอดกันแล้วครับเพราะว่าใกล้จะถึงฤดู อ่าหว่านข้าวแล้ว นอกจากคนที่มีเอ่ออะไรนะ คนที่มี มีที่ขุด สำรองครับพอได้วิ่งหน้าฝน ขึ้นได้สบายๆครับ เดี๋ยวจะลงชั้นล่างให้ลงชั้นล่างเลยนะ เดี๋ยวให้มันตักมาถึงตรงนี้ก่อน จะได้เป็นรูปร่างของสระ ตอนแรกเราขุดแค่ เบิร์มตรงนี้แหละ เขาบอกว่ามันลึกไม่พอครับเก็บน้ำไม่อยู่ อากาศร้อนมาก เนี่ย ที่ดำก็ใกล้ๆตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะทำเป็นทางครับวิ่งอ้อมสระ วิ่งออกกำลังกายครับ อ้อมสระเลย ใครจะมาวิ่งออกกำลังกายก็มาครับตรงนี้ เราจะทำเป็น ที่ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ เป็นสวนอะไรสักอย่างหนึ่งแหละในอนาคตจะตรงนี้จะรุ่มรื่น ใครสนใจมาเที่ยว ตอนนี้ยังยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคือถมดินก่อน จะทำการปลูกบ้านก่อน ปลูกบ้านเสร็จก็มีกระท่อมน่าจะทำตรงนี้เป็น ที่ตกปลาก็ได้ ข้างๆ โอ้เลี้ยงปลาอะไรนะเลี้ยงจระเข้นะ ลึกขนาดนี้ครับ ด้วยมองไปเห็นแมคโครนิดเดียวอ่ะ ตรงนี้เลย ไอ้ฝั่งทางนี้จะเป็นที่ของเขานะ ทางนี้จะเป็นของเราฝั่งนี้ ไอ้ตรงนี้เขา ชักล่องยังไงไม่รู้ ใกล้ถึงยัง ใกล้ยัง อ๋อยังไม่ได้วะ ฝั่งนู้นล่ะ
นู้นยังใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม
นี่อันนี้ได้แล้ว
โอเค ขยายมาตรงนี้ เฮ้ยเสริมอีกไหมเนี่ยมันต่ำไหมเนี่ย เสริมเด้อ ใกล้เที่ยงยัง อันนี้เป็นผู้บริหารจัดการครับ
สิบเอ็ดโมงแล้วครับ
สิบเอ็ดโมงแล้วป่ะ อ่ะ ตามเลยให้มัน เยอะๆหน่อย ดินแบบนี้ ดำแล้วก็ มัน เต็มเร็วอ่ะ อื้อยบเลยอ่ะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ